เช้าวันใหม่เริ่มต้นขึ้น แสงแดดทอดผ่านผืนน้ำระยิบระยับ เสียงเรือประมงลำเล็กค่อยๆ แล่นออกจากฝั่ง แม้ไม่ใหญ่โตแต่เต็มไปด้วยความหวัง สำหรับใครหลายคน ทะเลอาจเป็นแค่ฉากหลังของวันหยุด แต่สำหรับชาวประมงพื้นบ้าน มันคือบ้านคือที่ทำกิน และคือชีวิตที่ต้องสู้กับคลื่นลมทุกวัน ประมงพื้นบ้านไทย คือภูมิปัญญาที่สั่งสมมานับร้อยปี อาศัยเครื่องมือธรรมชาติใช้แรงงานครอบครัว และยึดหลักพอเพียง เขาไม่จับปลาครั้งละมากๆ เพราะรู้ว่าทะเลต้องมีเวลาฟื้นตัว เราจับเท่าที่พอกินพอขาย แต่ต้องเหลือไว้ให้ลูกหลานจับบ้าง ถ้าทะเลหมดปลาก็หมด พวกเราก็อยู่ไม่ได้ แต่ทะเลไม่ได้เปลี่ยนแค่ตามฤดูกาล ทุกวันนี้ชาวประมงพื้นบ้าน ต้องเผชิญกับภัยหลายด้าน จากขยะทะเลที่ลอยมาติดอวน คลื่นลมแรงที่เปลี่ยนเร็วผิดปกติ ไปจนถึงเรืออวนลากขนาดใหญ่ ที่เข้ามาล้ำเขตประมงพื้นบ้าน ลากเอาทั้งปลาใหญ่ปลาเล็ก และอนาคตของทะเลไปด้วย แต่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง ชาวประมงพื้นบ้านยังไม่เคยยอมแพ้ พวกเขาลุกขึ้นมาปกป้องทะเลของตัวเอง จัดตั้งเขตอนุรักษ์ทางทะเล ฟื้นฟูแนวปะการัง ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำพื้นถิ่น และปลูกหญ้าทะเลเพื่อให้สัตว์ทะเลและพะยูนได้อยู่ต่อ ที่นี่ไม่ได้มีแค่ทะเล แต่มีหัวใจของคนที่รักทะเล มากพอจะลงมือดูแลมัน ในบางชุมชนเด็กๆถูกสอนให้รู้จักหอยปูกาต้มน้ำ ไม่ใช่เพื่อขายแต่เพื่อเรียนรู้ ว่าทุกชีวิตในทะเลมีคุณค่า และควรอยู่ร่วมกับมนุษย์อย่างสมดุล ภาพเด็กๆวิ่งเล่นริมทะเลวันนี้ อาจกลายเป็นความทรงจำหายากในวันหน้า ถ้าเรายังปล่อยให้ทะเลถูกทำร้าย เสียงหัวเราะของคนในชุมชน เสียงเรือเครื่อง เสียงน้ำกระทบฝั่ง ทั้งหมดคือสัญญาณของชีวิต ของการอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับทะเล ในโลกที่หมุนเร็วและเต็มไปด้วยการแข่งขัน บางทีคำตอบของการอนุรักษ์ อาจไม่ได้อยู่ที่เครื่องจักรกลใหญ่โต หรือกฎหมายที่ซับซ้อน แต่อยู่ที่หัวใจของคนเล็กๆ ที่ยังมีศรัทธาต่อท้องทะเลใบเดิม พวกเขายังพายเรือเล็กออกหาปลา ยังทอดอวนอย่างอ่อนโยน และยังเชื่อว่าวันพรุ่งนี้จะดีขึ้น ถ้าเราร่วมกันรักษาวันนี้ เพราะในทุกๆ คลื่นที่ซัดสู่ฝั่ง ยังมีบางอย่างหมุนวนอยู่เสมอ นั่นคือ เกลียวคลื่นแห่งความหวัง ที่ไม่เคยหยุดนิ่ง และไม่มีวันจางหาย